สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมนะฮะโอเล่นะฮะคนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการดูแนวรับแนวต้านนะครับ ให้พี่ๆดูแล้วกันเนาะเพราะ ผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วแหละนะฮะก็เป็นคลิปที่มันยาวฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ง่ายๆกระชับนะฮะให้พี่ๆดูแล้วกันเนาะโอเคนะฮะก็อย่างแรกครับเลือก time frame ที่เราต้องการนะครับ อย่างบางคนก็จะตี time frame 1 2 3 4 ก็ว่าไปนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยผมจะดู time frame 15 นะครับ และค่อยตีนะฮะ โอเคไป อ้าวแป๊บนึงนะฮะ นะหรือเราจะสามารถเลือกเป็น time frame 1 ก็ได้นะครับ เพราะบางทีเนี่ย time frame 15 เนี่ยมันชอบหลุดนะฮะ ก็ เราสามารถตีได้ครับ สมมติถ้า time frame 1 ใช่ไหมแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปประมาณ 3 ชั่วโมงครับก่อนหน้านี้นะฮะ หรือแล้วแต่คนที่ถนัดนะครับ แต่ละคนคือถนัดแตกต่างกันไปนะฮะซึ่งผมก็จะมาสอนวิธีที่ผมถนัดแล้วกันเนาะให้พี่ๆดูนะครับโอเค วิธีการดูนะครับ แนวรับจะอยู่ล่างนะฮะ แนวต้านจะอยู่ข้างบนนะฮะ จำไว้เสมอนะ แนวรับอยู่ล่าง แนวต้านอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะโอเค ถ้าสมมุติถ้ากราฟไปแตะแนวต้าน นะครับ สมมติขึ้นไปแตะแนวต้านปุ๊บ โอกาสลงมาก็จะเยอะนะฮะคือบอกเลยว่าแตะแนวต้านปุ๊บคือจะลงมา มีไหมครับ กรณีที่ทะลุแนวต้านไปแล้ว มีนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะกราฟอย่างนั้นอ่ะคือมันจะเป็นกราฟที่นอกเทรนครับหรือนอกเวลานะ ถ้าสมมุติถ้า เราดูอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วผมแนะนำว่าให้ดูประกอบกับ indicator ตัวอื่นๆ เช่น BB นะฮะ SMA นะฮะเส้น Sto หรืออื่นๆทั่วไปครับนะเราสามารถเทรดไปด้วยนะครับ วิเคราะห์กราฟไปด้วยได้เหมือนกัน นะเนี่ยคือง่ายๆครับ ถ้าสมมติกราฟแตะเส้นด้านล่างแนวรับมันจะขึ้น ถ้ากราฟพุ่งไปสูง แต่แนวต้าน มันจะลงนะฮะ แต่แนวรับขึ้นแต่แนวต้านลง เนี่ยคือง่ายๆครับ เนี่ยคือง่ายๆเลยนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากดูคลิปแบบละเอียดยิบก็ ดูได้ ก่อนหน้านี้เลยครับนะผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ คลิปที่ผมสอนแนวรับแนวต้านนะครับนะก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวคือตรงนี้ผมจะมาเทรดให้ดูก่อนดีกว่า นะ
จริงหรือไม่ที่การลงทุนมีความเสี่ยง จริงหรือไม่ที่การลงทุนต้องใช้เวลาศึกษานาน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถลดความเสี่ยง และไม่ต้องใช้เวลาศึกษาหรือลงคอร์สเรียนให้เสียเงิน เพราะที่นี่เรามีคอร์สพื้นฐานไปจนถึงเจาะลึก โดยสอนแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สแม้แต่บาทเดียว แถมเรายังมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำคอยส่งซิก คอยวิเคราะห์ข่าวให้ โดยที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ข่าวเอง แถมยังมีเทรดสดทุกๆวันที่คุณสามารถเทรดสดตามโค้ชได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ มาร่วมทำกำไรกับเราไปพร้อมกันนะครับ
เป็นตัวอย่างแล้วกัน นะโอเคผมใส่สูงไปนะฮะเพราะผมใช้ เทคนิคการ Sto นะฮะBB นะฮะเห็นไหม พอกราฟอยู่ในเส้นที่3ลงมาแล้วมันจะขึ้นไปนะฮะ เนี่ยเรามารอดูกันเลยนะฮะ เนาะก็คือสมมุติถ้าพี่ๆคนไหนครับ อยากเข้ากลุ่มนะฮะ เรียนนะครับอยากเรียนรู้เกี่ยวกับพวก option คืออะไรนะฮะ binary option คืออะไรพื้นฐานทุกอย่างครับ นะถ้าอยากเข้าเรียนสามารถ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทิ้งไลน์ไปแล้วนะฮะพี่ๆ add ไลน์มาปุ๊บ นะพี่ๆจะสามารถรู้รายละเอียดต่างๆได้หมดเลยนะแบบฟรีๆไม่มีค่าคอร์สนะฮะเพราะผมเห็นที่อื่นนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยไปเรียนมาคอร์สที 4-5 พันก็มีบางเจ้าเนี่ย 20,000 นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าสอนเหมือนกันเด๊ะๆนะฮะแต่ของเราไม่มีค่าคอร์สไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ นะครับถ้าสมมติพี่ๆอยากเปิดพอร์ตก็เปิดได้เลยครับนะพอเปิดพอร์ตแล้วก็จะมีห้องสัญญาณนะครับในการตาม ซิกนะฮะจะมีคนมาบอกวิเคราะห์ข่าวให้ว่าวิเคราะห์ข่าววันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้าง เนี่ยประมาณนี้ฮะ ง่ายๆครับนะ โอเค5 4 3 2 1 1เรียบร้อยเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่คือเทรดง่ายเลยเทรดตาม pattern เลยนะฮะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนะก็ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ก็สวัสดีครับ